ตั้งแต่ทำกับข้าวมาคลิปนี้สู้ชีวิตที่สุด ไปเจอเมนูลดน้ำหนักเมนูหนึ่งใน YouTube มาแล้วเออ น่าทำตาม ช่วงนี้กำลังลดน้ำหนักด้วยมาทำดีกว่า เขาบอกว่าให้ควานกะหล่ำปีเป็นรูปสี่เหลี่ยมตามในคลิปอย่างเงี้ย แล้วก็เอาช้อนแงะออก ขอโทษนะคะ แต่คือทำไมมันแงะยากอย่างเงี้ย ไม่แปลกใจเลยทำไมเมนูนี้ลดน้ำหนักแงะจนช้อนงอช้อนเกาหลีของฉัน มันไม่ใช่ช้อนฉันด้วยนะ ช้อนของแฟน <laughs> ยอมรับว่าถอดใจมากๆ ไม่อยากทำแล้ว แต่สรุปใช้ช้อนสั้นได้เด้อ แล้วเราก็ควานเอาข้างในออกให้เป็นแบบนี้ ส่วนไส้ที่เราจะยัดลงไปเราก็ใส่หมูสับแครอทวุ้นเส้น แล้วก็ซอสสุกี้ แนะนำว่าให้ใส่ซอสลงไปเลยฉ่ำๆคลุกให้เข้ากันแล้วก็เอาไปยัดใส่กะหล่ำปี เออ ใครจะรู้ว่าหน้าตากว่าจะออกมาดูดีนี่สู้ชีวิตมาก แล้ววันนี้เราจะนึ่งด้วยหม้อทอดของทีฟาล์วน้องสามารถทอดนึ่งและย่างได้ ไม่ได้มาขายของนะ แต่มาอวดของใหม่ เขาจะมีกล่องข้างบนสำหรับใส่น้ำให้นึ่งด้วยนะ ใส่น้ำให้เต็มปิดฝาให้สนิทแล้วก็วางกะหล่ำปลีนึ่งประมาณหนึ่งชั่วโมงหรือหนึ่งชั่วโมงครึ่งขึ้นไปแล้วแต่ขนาดของกะหล่ำถ้ากะหล่ำปีสุกแล้วกะหล่ำปีจะใสๆนะทุกคนเอามาดูดิเมนูนี้รอดหรือไม่รอดกะหล่ำปีสู้ชีวิตแล้ว แต่น้ำจิ้มสุกี้สู้กลับกว่าจะแงะกะหล่ำปีเสร็จก็กินข้าวดึกไปเลยลดน้ำหนักไหมไม่รู้แต่กรดไหลย้อนมาแน่